สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้มาพบกับ ครัวลุงช้าง เช้านี้เช้านี้ทำกิน ทำเองกินเองนักเลงพอนะครับวันนี้ก็ได้ปลา ปลาขาวนะครับปลาขาวนา ไข่ทุกตัวนะครับไข่ทุกตัว นี่นี่นี่ โลละอ่าโลละร้อยยี่สิบนะครับก็ซื้อมาร้อยหนึ่งนี่ได้ประมาณเนี้ยได้รวมสิบกว่าตัว ตัวกำลังกินนะผมจะทอดนะเดี๋ยวจะทอดทอดแล้วก็ทาน ทานไข่มีไข่ทุกตัวเลยนะครับ เป็นปลาหน้าฝนนะหน้าฝนที่ตลาดนะที่ตลาดนะครับ ก็ ปลาใหม่ๆสดๆนะปลาสดนะ เหงือกเหงือกยังแดงฮะ อันนี้ก็เอาหัวออกแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวจะทอดนะจะทอด อ่าใช้น้ำมันน้ำมันหมูน้ำมันหมูนี่ อ่า นี่ ลงไปแล้วหนึ่งตัว สองตัว สี่ตัวสี่ตัวเอาทีเดียวไหม ใส่อีกตัวนะมีพื้นที่ว่างอยู่ นู่นมุมนู้นมุมนู้นอีกตัว ไข่เต็มท้องทุกตัวเลยครับปลาหน้านี้ ก็ปลาขาวปลาขาวนะปลาขาวบ้านๆเนี่ย ก็วันนี้จะไปหาของแปลกๆฮะ จริงๆว่าจะทำหมกฮวกหมกฮวกให้ เอฟ ซี ได้ดู พอดี วันนี้ไม่มีของอะไข่มดแดงก็ไม่มีนะครับก็เลย เอาธรรมชาติเท่าที่ได้ก็ปลานะปลา เดี๋ยวทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดนะฮะ ทานกับข้าวร้อนๆนะครับ ข้าวหอมสุรินทร์นะครับหอมสุรินทร์นะครับ อ่า น้ำจิ้มไม่จำเป็นต้อง ถ้าเราไม่ทำน้ำจิ้มแบบตำเราก็ทำพริกผง อ่าพริกผงเนี่ยพริกผงนะพริกผงบีบมะนาว บีบมะนาว น้ำปลา ก็ก็ง่ายดี ถ้าตำต้องใช้พริกสด บีบมะนาวน้ำปลาแค่นั้นแหละผม
น้ำตาลทรายนิด
น้ำตาลทรายนิดเดียวผม เยอะไปเยอะไป อืม บีบมะนาวก็ รสชาติก็จะเข้าแล้ว อืม นี่แค่นี้ง่ายง่ายฮะ ทำชีวิตให้ง่ายทุกอย่างง่าย มะนาวอะไรยังไม่ใส่นะอ่าเดี๋ยวค่อยบีบ บีบตอนทานก็ได้ ประหยัดเวลาประหยัดเวลานะ ถ้าทำน้ำพริกแบบตำก็ ต้องเสียเวลานะครับอันนี้พริกผงเรามีนะครับแต่พริกผง ถ้านานจัดมันก็จะมีเชื้อรานะครับต้องระวังเหมือนกันนะฮะ เชื้อรา สารก่อมะเร็งทุกอย่างต้องเราก็รู้รู้นะรู้ รู้ระวังเอาแต่อันนี้เรา ของเราไม่นานนะ บิดฝาไว้ยังดีไม่ให้ขึ้นรา ก็ไม่ ไม่ไม่ทิ้งไว้นานนะครับ นี่น้ำจิ้ม ข้าวเราพร้อมแล้วข้าวเราพร้อมแล้ว อ๋อมาดูปลาทอดต่อ ปลาทอดปลาทอดปลาขาว และอาหารยุคโควิดฮะ น้ำขิงน้ำขิง น้ำขิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอขึ้นจนถ่ายไม่ชัดเลย น้ำขิงนะครับต้มแล้วก็คนละแก้วคนละแก้วร้อนร้อนรัวๆ ไอ ขึ้นเลยนะครับเห็นไหมนะครับ น้ำขิงน้ำขิงยุคโควิด มะนาวมะนาวบีบ บีบเป็นน้ำจิ้มโอเคได้แล้ว มะนาวสองลูกนะครับ น่าทานน่าทาน จริงๆสมัยผมอยู่บ้านนอกเนี่ยเนี่ยนะทำน้ำพริกแค่นี้คลุกกับข้าว แล้วก็มีน้ำมันหมูน้ำมันหมู คลุกกับข้าว คลุกกับแค่นี้ข้าวจานคลุกคลุกรีบกิน รีบกินแล้วก็วิ่งไปโรงเรียน เราอยู่บ้านนอกเราต้องไปสายครูตี อืม
ก็เป็น
โอเคได้แล้วน้ำจิ้ม มาดูปลา อ่าพลิกหน่อยพลิกหน่อยน่าจะสุกแล้วข้างนึง แค่นี้ง่ายนิดเดียวข้าวเราก็เสียบไว้ สะดวกสบายทุกอย่าง ได้แล้ว พลิกดีๆอย่าให้ติดกระทะนะ เนี่ยท่านเห็นไหมไข่ ไข่ปลิ้นมาแล้วไข่ปลิ้นมาแล้ว ก็บอกเทคนิคอันหนึ่งนะถ้ากระทะกระทะ
อืมได้
ทอดปลาทอดอะไรถ้ากระทะเนี่ยจะต้องน้ำมันต้องร้อนนิดหนึ่ง ถ้าไม่ร้อนปัญหาที่ตามมาก็คือ อ่าปลาจะติดกระทะ
นี่
นี่สวยเลยฮะ อืมสวยเหลืองเหลืองเหลือง
ถ้าจะเป็นไหม้นิดนึง
เออยังไม่นิดหนึ่งไม่เป็นไร
ถ้าจะเป็นไหม้นิดนึง น้ำมันหมูเงี้ย
น้ำมันหมูน้ำมันหมู แต่มันกระเด็นนิดนึงแสดงว่าน้ำ ที่เราเราล้างปลาเนาะมันมีน้ำเข้าไป
ไข่ ไข่มันดีดอยู่ ไข่ปลา
โอ้ ก็เรามีปลา มีน้ำจิ้มจบแล้ว น้ำขิงนะครับมื้อเช้า มื้อเช้ามื้อเที่ยงได้แล้ว ปลาเราทอดอีกกระทะหนึ่ง นี่มีมีอีกชุดหนึ่งปลา ไอ้ กระทะแรกกับมื้อเช้ากระทะ กระทะหลังมื้อเที่ยงนะครับประหยัดนะฮะ ปลา ไม่ถึงกิโลเขาคิดไปเก้าสิบบาท เก้าสิบบาทเราก็ได้ สองมื้อสองมื้อประหยัดด้วยประหยัด นะครับ ช่วงนี้ โควิดฮะออกไปข้างนอกไม่ได้ก็ทำทานในบ้าน พยายาม save ตัวเองที่สุดนะ save ตัวเองที่สุดนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ก็ ทุกท่านก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับตอนนี้นะครับ มีผลไม้มีผลไม้อันนี้ไข่ อะไรนะองุ่นไข่ไร้เมล็ด โลละร้อยนะโลละร้อย ก็จะบอก เอฟ ซี ว่าไอ้ไอ้ขาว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 ที่เป็น เป็นฝ้าฝ้านะครับเขาบอกว่าเป็นแป้งขององุ่นนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นยาฆ่าแมลงจริงๆไม่ใช่ก็บอก เป็นแป้งองุ่นแป้งขององุ่น ทานได้นะ แต่ของเราก็แช่น้ำเกลือมาแล้วก็มาแช่น้ำเกลือก่อนทาน แช่น้ำเกลือนะครับก็ บอกหลายอย่างตั้งแต่ทำกับข้าวนะครับมาล้างผลไม้ ทำน้ำจิ้ม ครัวลุงช้างนะครับครัวลุงช้างนะครับ ช่วงนี้ save ตัวเองนะครับ ทำกับข้าวโชว์ เดี๋ยวทานให้โชว์เดี๋ยวทานโชว์ด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับประมาณเก้านาทีเศษแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ขอเป็นขอกำลังใจด้วยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ